สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เราจะพาเพื่อนมา ทำพีทมอส พีทมอสจาก ดินหมักใบไม้ นี่คือดินหมักใบไม้ที่เรา ได้ทำไว้ทำมีการย่อยสลายแล้วผ่านไปสองเดือน ผ่านไปสองเดือน นี่คือการย่อยสลายจากวัชพืชและใบไม้จากใบไม้สด วัชพืชสด ที่เราทำการหมัก ก็ เป็นกิ่งไม้ที่เราตัดมาจาก พื้นที่ ในบริเวณบ้านของเรา อันนี้คือ กิ่งชะอมที่ยังไม่ย่อยเลยนะคะเพื่อน นี่คือกิ่งชะอม ที่ยังไม่ย่อยเราก็จะมาทำการ ร่อน ทำการร่อน นี่คือ ตะกร้าจาก ขนมจีนเราอย่าไปทิ้งนะมีประโยชน์ เราจะร่อนเอา เศษที่ยังไม่ย่อยออก นะ เนี่ยเราก็จะร่อน ขออภัยกับเสียงรบกวนเพื่อนๆ มาทางนี้ เราก็เตรียมภาชนะมา เพื่อจะมาทำการร่อน ส่วนที่ยังไม่ย่อยเราก็ยังไม่เราไม่เอา เราจะใช้พีทมอสที่เราร่อนกรองแบบนี้ไปเป็นวัสดุ ปลูก เป็นการไปใช้เป็น พีทมอสที่ทำเป็นตุ้มตอนที่เราเคย มีการแชร์ให้เพื่อนๆเนาะ ที่ผ่านมา ถ้าไปทำตุ้มตอนก็จะทำให้ รากงอกไวมากๆ ส่วนที่ยังไม่ย่อยเราก็ยังไม่เอาแต่ตอนนี้เราจะให้เพื่อนดูว่า เราเห็นสิ่งมีชีวิตที่เขา ที่เขาอยู่ใน ในพีทมอส ตัวนี้น่าจะเป็นลูกตะขาบ นี่เป็นลูกตะขาบ ปล่อยเข้าไป เพราะว่าเขา ถ้าเขาอยู่ในสวนเราเขาก็จะช่วยย่อยวัชพืช เราไม่ทำร้ายเขาเขาไม่ทำร้ายเรา ถึงเขาจะเป็นสัตว์มีพิษแต่เราก็ เขาเราไม่ทำร้ายเขา ส่วนที่ยังไม่ย่อยเนี่ยเรานำไปผสมดินปลูกได้นะเพื่อนนะเนี่ย นำไปใส่ต้นไม้ ไปรองก้นกระถางก็ได้นะคะ แต่ส่วนที่เป็นเนื้อละเอียดแล้วเราก็ นำไปเป็น พีทมอสสำหรับเพาะเมล็ดกล้าได้หรือจะเอานำไปทำเป็น เป็นตุ้มตอนก็ได้นะคะ นี่คือการทำพีทมอสแบบ ง่ายๆของเราเราก็พาเพื่อนมาแชร์ ใครที่ หมัก วัชพืชทำ ทำดินหมักวัชพืชหรือทำปุ๋ยหมักใบไม้เสร็จแล้วเมื่อเขาย่อยมาแล้ว เราก็นำมากรองแบบนี้ มาร่อนแบบนี้ เราจะได้พีทมอสจาก การหมักใบไม้ แบบง่ายๆ และนี่คือพีทมอสที่เราได้ทำการร่อนจากการหมักใบไม้ นะ ที่เราได้ร่อนมาแล้วนะร่อนเป็นเนื้อละเอียดแบบนี้นะคะเพื่อนนี่ เนื้อละเอียดมากเพราะว่านี่คือการย่อยสลายจากใบไม้ ที่ เป็นอินทรีย์ เนาะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ มวลเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนนี้เราจะนำไปทำเป็นตุ้มตอนโดยที่เรา ไม่ต้องไปทำการหมักอะไรอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราจะไปทำเป็นตุ้มตอน เพราะว่าใน พีทมอสที่เราทำจากการหมักใบไม้เนี่ยส่วนนี้ก็จะมีธาตุสารอินทรีย์เยอะ มีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสและแคลเซียม ไนโตรเจนที่ได้ก็คือเราได้การหมักใบไม้จาก วัชพืชที่ยังสดนะยังสดอยู่ แล้วก็ฟอสฟอรัสก็คือตัวจะมี เปลือกไข่นะมีกิ่งไม้ที่เป็นใบไม้แห้งนะที่ผสมลงไป แล้วก็เขาย่อยสลายแล้วนะคะก็จะเป็นฟอสฟอรัสที่จะอยู่ในในดินนะอยู่ใน ส่วนพีทมอสนี้ แคลเซียมที่เราได้ก็คือเราจะได้จากเปลือกไข่นะเปลือกไข่ที่ย่อยสลายแล้วแล้วก็ จะกลายเป็นแคลเซียมที่อยู่ในดินในพีทมอสตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปทำตุ้มตอนที่เราเคยเคยแชร์ใน คลิป อี พี ที่ผ่านมา ก็น่าจะประมาณสองเดือนได้แล้วนะคะซึ่งเป็นพีทมอสที่เราเอาไปทำตุ้มตอนก็จะทำให้ กิ่งตอน เกิดการ ขยายรากเกิดการแตกรากได้เร็วมากๆนะ ส่วนนี้คือตัวที่เรา กรองเนาะเป็นเศษใบไม้เศษเปลือกไข่ แล้วก็ กิ่งไม้ที่ยังไม่ย่อย เราก็จะมานำเป็น วัสดุปลูกนะ ที่เราจะนำมาผสมกับดิน นะ นี่คือดินที่เราทำการหมักกับ หยวกกล้วยต้นกล้วย เราก็จะผสมเป็นดินปลูก เราจะใช้ไปผสมกับดินที่เราซื้อมานะ เป็นดินก้ามปูที่เราซื้อมา เนี่ยนี่คือ ดินที่เราจะเตรียมเตรียมไปปลูก ผสมดินที่เราเตรียมไปปลูกแต่วันนี้เราจะมาทำ ตุ้มตอนให้เพื่อนๆดูว่า ทำจากพีทมอสนะคะ หรือเราจะนำ พีทมอสที่เรา ได้ร่อนกองแล้วไปเป็น พีทมอสสำหรับเพาะเมล็ดกล้าเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะ นี่คือกิ่งตอน กิ่งตอนที่เราได้ ตอนกิ่งมะนาวและกิ่งตอนชมพู่จาก ตุ้มตอนที่เราทำจาก พีทมอสของการหมัก ใบไม้นะ นี่ ก็โตดีมากๆนะ กิ่งตอน เราได้ตัดกิ่งตอนลงมาเลี้ยง นี่ก็เข้าเดือนที่สองแล้วนะคะ มาค่ะคราวนี้เราจะพาเพื่อนมา ทำตุ้มตอน เราเตรียมถุงพลาสติกมา แบบง่ายๆเราก็นำ พีทมอสที่เราได้ ทำขึ้นมาแล้วนะพีทมอสจากการหมักใบไม้ นะคะ นี่คือการลดต้นทุนของเกษตรกร นะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อพีทมอสนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ได้ตุ้มตอนขึ้นมาแล้ว นะ ใส่ลงไปในถุง นี่คือเราจะ ใช้เป็นตุ้มตอนขนาดที่ ใหญ่มากนะ ใครที่ ต้องยังต้องซื้อหาพีทมอสอยู่ ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ นี่ เราพาเพื่อนมาทำ ตุ้มตอนจากพีทมอสหรือจะทำเป็น พีทมอสสำหรับเพาะกล้าก็ได้ ทุกครั้งที่เราเก็บ ใบไม้ นะหรือ ตัด ต้นไม้ตัดหญ้า เรานำ ใบไม้มา นำวัชพืชมา มาทำการหมัก ผ่านไป ประมาณ สามสิบ วัน นะหรือ เราจะทิ้งไว้นาน หกสิบ วันก็ได้ เราก็จะได้ พีทมอส แบบนี้นะที่มาทำตุ้มตอน หรือจะทำเป็น พีทมอส เป็นการ ใช้เป็นวัสดุในการ เพาะเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะ เนี่ยเนื้อละเอียดมากๆนะ สำหรับ วันนี้ เราก็ พาเพื่อนๆมาแชร์ พีทมอสจาก ดินหมักใบไม้ นี่เราจะทำมา เป็น ดินเพาะกล้านะใช้เป็นวัสดุในการเพาะกล้าจาก พีทมอส เราจะเพาะ เมล็ดพริก นี่ค่ะ จากที่ พริกที่เรา แก่แล้วเราก็โรยลงไป นี่ พริกกะเหรี่ยง จะงอกง่าย ขยายง่าย เก็บมาจากต้นเลยนะคะ แล้วก็ มันโรย สามวันสี่วันเขาก็งอกแล้วพริกกะเหรี่ยง ขยายต่อได้แบบไม่รู้จบ เสร็จแล้วเราก็นำ พีทมอสที่เราทำขึ้นมา กลบ กลบลงไปเลย หรือใครจะไปใส่เป็นกระบะ เพาะต้นกล้าก็ได้นะคะ ค่ะ เท่านี้ เราก็ได้พีทมอสที่เอาไว้เพาะกล้า เมล็ดพันธุ์ และก็ได้ตุ้มตอน จากพีทมอส ส่วนนี้คือตุ้มตอน สำหรับวันนี้เราก็ ผ่านเพื่อมาแชร์ประโยชน์จาก การหมักใบไม้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะเพื่อนๆ